สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับผม วันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆครับผม ได้มาเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งครับผม เย็นเสมอฟาร์มนะครับ เดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของฟาร์มกันเลยครับผม
สวัสดีครับ ผมนายทิษณุพงษ์เย็นเสมอนะครับ เป็นเจ้าของ วาย เอส Farm นะครับ เย็นเสมอฟาร์ม จังหวัดสุรินทร์
ครับผม
ตั้งอยู่ที่บริเวณตรงข้ามแฟร์พิทยา ตำบลเทนมี อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ความเป็นเอกลักษณ์ของที่เนี่ยนะครับ เราจะเริ่มเลี้ยงวัวกำแพงแสนมาก่อน แล้ววัวกำแพงแสนเนี่ยมันจะมีข้อดีต่างๆ เหมือนที่ผมเคยได้เล่าไปแล้วในในคลิปก่อนๆว่ามันมีอะไรบ้าง เราก็เริ่มเลี้ยงจากแม่วัวตรงนั้นนะตั้งต้นมาก่อน
ครับผม
ห้าสิบ แม่
อืม
แล้วเราก็ค่อยพัฒนาพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนตอนนี้เนี่ยกำลังจะมองไปที่วัวดำกำลังจะปีกวัวดำขึ้นมาเพิ่ม
วัวดำ ครับผม
เพื่อเป็นที่ต้องการของตลาดนะช่วงนี้ แต่ถามว่า Beefmaster ยังเลี้ยงอยู่ไหมก็ยังยังเลี้ยงอยู่ปกติครับความต่างมันจะต่างกันเรื่องของเกรดเนื้อครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นวัวดำเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปในตลาดพรีเมียมเนาะเพราะว่าวัวดำเนี่ยไขมันแทรกมันเยอะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นวัว Beefmaster เนี่ยเนื้อแดงเขาจะสูงไขมันแทรกเขาจะต่ำเขาจะไปได้ไม่ไม่กี่ตลาดอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
ก็เลยลองที่จะเริ่มเลี้ยงวัวดำดู แล้วก็พัฒนาขยายสายพันธุ์ไปเรื่อยๆ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างทางฟาร์มครับตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผมเคยมาถ่ายเลยครับ
ตั้งตั้งแต่ปีที่แล้วที่พี่เคยมาถ่ายก็น่าจะมีจำนวนวัวที่มันเพิ่มเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าอ่าซื้อเข้ามาด้วยแล้วก็เป็นวัวที่เกิดจากที่ฟาร์มเองด้วยซะส่วนหนึ่งประมาณนั้นครับ
เป้าหมายกี่ตัวนะครับ
เป้าหมายตอนนี้ก็เล็งไว้ประมาณอ่าสองร้อยแม่ครับก็คือแม่แม่แบงกัส
สองร้อยแม่
หรือแม่แองกัสเนี่ยประมาณร้อยแม่แล้วก็แม่กำแพงแสนหรือแม่บีมาสเตอร์เนี่ยอีกหนึ่งร้อยแม่ประมาณนี้ของที่นี่นะครับ มีความพร้อมในเรื่องของแปลงหญ้า
ครับ
อาหารของวัวเนาะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลย
อืม
ในการเลี้ยงวัวแล้วก็สองก็คือคอกที่อยู่อาศัยของเขา
ครับ อืม
เขาจะต้องมีคอกที่สะอาดปลอดโรคประมาณนั้นครับทำคอกให้มันดีๆ แล้วก็ให้ที่อยู่อาศัยเขาวัวพอวัวมีความสุขมันก็จะกินดี
ตอนนี้ขยายเป็นกี่โรงเรือนแล้วครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดสี่โรงเรือนครับไอ้โรงเรือนนี้ที่ที่เราอยู่เนี่ย เป็นโรงเรือนที่หนึ่ง
ครับ
ที่ที่เริ่มสร้างขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเดินดูทีละโรงเรือนเลยละกัน
มองการตลาดในอนาคตเป็นยังไงบ้างสำหรับวงการเนื้อก็ได้
ผมจะมองในรูปแบบของวัวเนื้อ แล้วก็ตลาดของเนื้อเป็นหลัก
อืม
จะไม่ได้มองความสวยงามของวัว แต่ก็อาจจะมีบ้างที่บีดเพื่อความสวยงาม
ครับ
แต่ผมจะมองตลาดของเนื้อเป็นหลัก โดยที่เราคำนึงถึงหนึ่งเลยวัวเนี่ย มีโครงสร้างที่มันใหญ่
อืม
โตเร็ว ให้เนื้อดี
ครับ
กินอาหารเก่งอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ
ตามที่ฟาร์มเลี้ยงมาตั้งแต่เริ่มนะครับ ข้อดีของสายพันธุ์กำแพงแสนเนี่ยเขาเป็นวัวสามสายเลือดเนาะ ก็จะมีชาโลเล่พื้นบ้านแล้วก็บราห์มันเนี่ยผสมอยู่ในในตัวเดียวแล้วเขาก็จะเอาแต่ละข้อดีของแต่ละสายพันธุ์มาอย่างชาโลเล่เนี่ยเขาให้การเจริญเติบโตที่มันเร็วบราห์มันเนี่ยให้โครงสร้างที่มันใหญ่วัวพื้นบ้านเนี่ยให้ลูกดกก็คือหัวปีท้ายปีอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็เลยมาอยู่ในเรื่องพวกเนี้ยในสายพันธุ์กำแพงแสน
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับ จากลงคลิปรอบที่แล้วไป
<laughs> มีคนติดต่อเข้ามาขอซื้อวัวเยอะมากเลย แต่ตอน แต่ตอนนั้นเนี่ยยังยังไม่ได้ไม่ได้ปล่อยขาย แต่พอวันนี้เนี่ยก็อาจจะปล่อยให้ได้บ้างสักตัวสองตัวนะครับ
อืม
จะเป็นชุดนี้ทั้งชุดเลย
ปล่อยแค่ตัวสองตัวนะครับ
<laughs> ไป
เจ้าของเลี้ยงจะไม่ขายเลยจริงๆเอาจริงอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยครับ แล้วผมอยากให้ดูว่าการเลี้ยงวัวดูครับ ความสมบูรณ์ของวัวนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นแม่วัวนะครับ ลูกวัวนะครับ ผม สมบูรณ์ทุกตัวเลย อาหารนี้ให้กินยังไงบ้างครับ
อาหารก็เป็น ที เอ็ม อาร์ ครับ ก็เป็นฟางผสมกับหญ้าสดแล้วก็อาหารข้น
ที่มา ครับ อืม
เอาด้วยกันเรียกว่า ที เอ็ม อาร์ เอามาคลุกรวมกัน
ถ้าผมถามอันนี้พอจะปริมาณให้ผมได้ไหมอย่างเช่นว่าต่อหนึ่งกิโลนะอ่าใช้กี่ก้อนอะไรยังไง
ฟางใช้กี่ก้อน ฟางใช้ อ่ามันทุกวันนี้นะครับ ฟางเนี่ยจะใช้ทั้งหมดมื้อละประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ก้อน ก็คือสองมื้อเช้ากับเย็น
เช้ากับเย็น
แล้วหญ้าอีกประมาณหนึ่งรถ
หญ้าหนึ่งรถ
ครับต่อมื้อ
ครับผม
ก็รวมๆวันหนึ่งก็ใช้ฟางประมาณสามสิบหกก้อน
อืม
กับหญ้าสองรถ
แค่นี้เลยวัวทั้งหมด
ใช่ครับ
โอ้โหอาหารเยอะไหม
อาหารข้นสองถุงครับ
อาหารข้นแค่สองถุงนะครับ
ต่อมื้ออาหารข้นสองถุงต่อมื้อ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ นี่ครับอ่ะผมถามก่อนเลยว่าถ้าเป็นรุ่นนี้เปิดราคาอยู่ที่เรทประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ก็ต้องลองมาโทรคุยกันดูก่อนว่าเข้ามาดูที่ฟาร์มแล้วก็มาคุยราคากันว่าจะเอายังไงดีกว่า
ครับ ครับ อืม
เพราะว่าราคาในตามตลาดมันก็มันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ
รุ่นนี้กี่เดือนครับ
รุ่นนี้ประมาณหนึ่งปีเจ็ดเดือนได้ละพวกนี้ครับตัวใหญ่ๆนะครับหนึ่งปีเจ็ดเดือนแต่ว่าพวกตัวเล็กนี่ก็จะประมาณปีกว่าๆ
หนึ่งปีเจ็ดเดือน สวยมากครับผม อืมเอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับผม
ประมาณ เนี่ย
ชุดนี้
ถ้าถ้าพวกที่เอาไปเป็นแม่พันธุ์นะก็จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับตัวใหญ่ๆแต่ถ้าเป็นตัวเล็กก็อาจจะต้องเอาไปเลี้ยงก่อนอีกสักหน่อยก่อนที่เขาจะพร้อมผสม
สวยมากอืม การดูแลจัดการยังไงบ้างตั้งแต่ ลูกน้อยๆเลยเห็นบอกว่าทำเขาทำอะไรแบบ
ของลุงรุ่นน้อยอย่างอย่างพวกรุ่นเนี้ยผมก็จะทำเขาตั้งแต่อายุเขาประมาณสามวัน
ครับ
โดยการใช้ปูนแดงผสมกับสบู่ลายนะที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วผมบอกไม่ได้บอกไหม
น่าจะไม่ได้บอก
ตอนนั้น ตอนนั้นยังไม่ได้บอกก็ใช้ปูนแดงผสมกับสบู่ลาย
อ่า ครับ
แล้วก็เอามาป้ายที่บริเวณเขาของเขาเราเอาแบตเตอรี่เนี่ยไถ
อืม ครับ
หัวเขาก่อนให้เป็นให้เป็นหลุมไม่ให้เป็นวงกลมก่อน
อืม ครับ
ตามขนาดแล้วก็ดูปุ่มเขาว่าปุ่มเขาเขาอยู่ตรงไหน
อืม
แล้วก็นำไฟแช็กเนี่ยหรือไฟอะไรก็ได้นะครับมาเผาให้มันร้อนแล้วก็ลอกหนังออกจากนั้นก็เอายาป้าย
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมง
ครับ
แล้วค่อยขูดออกแล้วก็ปล่อยเขาทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวเขาก็จะแผลเขาก็จะสมานอะไรเองแล้วเขาก็จะหลุดออกไปเอง
อืม ครับผม
ประมาณนั้นตอนเด็กๆนะตอนเขาเด็กๆครับแล้วก็ตอนเล็กๆเนี่ยก็จะมีการเสริมอาหารให้ด้วย
ตอนเล็กๆเลย อ่า เสริมอาหาร
เป็นอาหารอาหารข้นสำหรับวัวตัวเล็ก
ครับ
ประมาณนั้นครับ
แบ่งโซนยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ยังยังไม่ได้จัดโซนแบบเป็นเป็นชัดเจนแต่ว่าคอกเนี่ยก็คือจะเป็นคอกที่ไว้พักแม่พันธุ์แล้วก็คอกฝั่งนู้นจะเป็นคอกคลอดวัว
ครับ
แล้วก็จะมีคอกปฏิบัติการแล้วก็คอกเก็บ
อืม
แม่วัวกับแม่ลูกอ่อนอยู่ด้วยกันนี่จะเป็นจะเป็นตัวผู้ทั้งชุดเลยครับ
ครับผม ฝั่งนี้จะเป็นตัวผู้ทั้งหมดนะครับ
ครับตัวผู้ทั้งหมดคือจะเตรียมเข้าสู่กระบวนการขุน
ครับ
ในอนาคต
บีฟมาสเตอร์ตัวนี้ปล่อยด้วย
ตัวตัวนี้ <laughs> ตัวนี้เป็นเป็นเป็นลูกผสมบีฟ
นี่ครับ เป็นลูกผสมบีฟ
ครับผมตัวนี้
ตัวนี้ทับเป็นแล้วใช่ไหมครับ
เป็นแล้วครับพอเป็นแล้วครับ
ตัวนี้เขาเปิดราคาอยู่นะครับผม นี่ท่านไหนที่สนใจโทรมาสอบถามน้องแกได้นะครับ นี่ครับ สวยนะครับผมเลือดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้
อ่าตัวนี้เป็นลูกผสมเลือดประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เลือดประมาณห้าสิบ
เป็นรุ่นเอฟวันครับ
ครับผม
ถ้าอยากได้เอาไปคุมฝูงอย่างเงี้ยได้อยู่ไปทำทำแท้ไม่ไม่แนะนำให้เอาไป
ครับ อืม
อายุประมาณสองปีกว่าๆแล้วครับเกลือแร่นี่ใช่ไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนเมื่อก่อนเนี่ยมันมันยังมันยังไม่มีไม่มีน็อตตัวนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือวัวมันเวลาเอามาวางไว้วัวมันจะชอบดันออก
อืม
แล้วไอ้ตัวก้อนเกลือแร่เนี่ยมันจะหล่นออกมาข้างนอก
ครับ
ตอนนี้ก็เลยให้ช่างเนี่ยเขาไปทำเกลียว
ทำเกลียว
ใส่แล้วก็เอาน็อตอะขัน
ครับ
เพื่อไม่ให้เวลาวัวมันดันมันอะไรมันหลุดออกมันก็จะอยู่อยู่อย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ประมาณนั้น
เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมไม่เหมือนใคร
เพื่อเป็น
นี่ครับ
ดูได้
นี่สุดยอดเลย มีวัวดำด้วย
อ่าวัวดำอันนี้คือเพิ่งซื้อเข้ามา
อ๋อ เพิ่งซื้อเข้ามาเลย
อันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อประมาณสองสามเดือนที่แล้วคุณพ่อมันซื้อเข้ามา
โห ครับ
เป็นวัวสายพันธุ์แบงกัส
แบงกัส
ก็ซื้อมาจากชาวบ้านนี่แหละครับแถวบริเวณนี่แหละครับก็เอามาส่งให้
อ๋อ ครับ
ก็เลยก็จะก็ท้องไปแล้วประมาณสามตัว
อืม
พร้อมเตรียมคลอดอีกน่าจะคลอดประมาณปลายปลายปีนี้
ครับผม ความตั้งใจคือจะทำสายดำอยู่แล้ว
จะทำสายดำด้วยอยู่แล้วแล้วก็คือที่ตั้งเป้าไว้เนี่ยจะมีสามสายพันธุ์มีบีฟมีชาโลเล่แล้วก็มีแองกัส
ครับผม
แองกัสเนี่ยก็คือที่ตั้งที่ตั้งเป้าไว้ตอนนี้คือมาเรื่อยๆแล้วบีฟก็ให้มันดันของมันไปเรื่อยๆตอนนี้ก็มาตั้งแม่แองกัสเพิ่มเพราะว่าเราเลี้ยงวัวเพื่อที่จะเอาเนื้อ
โอ้โห อืม
แต่ไม่ได้เลี้ยงเพื่อความสวยงาม
ครับ
ความความสวยงามเนี่ยผมจะมองมาเป็นอันดับรอง
อันดับรอง
อันดับแรกก็คือเอาเนื้อก่อนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้คนเนี่ยเขาบริโภคกันในทุกๆวันอยู่แล้ว
อืม ครับผม
ตลาดมันชัดเจนมากกว่าวัวสวยงามเนาะอันนี้ถ้าพูดตามตามความจริงถ้าเป็นวัวสวยงามเนี่ยตลาดอาจจะไม่ได้กว้างพอสมควร
ครับ
จะมีเฉพาะบางกลุ่มแต่ถ้าเป็นวัวเนื้อเนี่ยมันไปได้ทุกทุกที่อยู่แล้ว
อืม ครับผม
ที่เราจะไปไม่ว่าจะเป็นเวียดนามจีนลาวในไทยก็ยังขายได้
ออกแบบฟาร์มแบบนี้มีข้อเสียข้อดียังไงบ้างครับ
ออกแบบฟาร์มไอ้ไอ้คอกแรกอะที่ผมที่ผมเล่าไปเนาะคอกแรกอะออกแบบมันอ่านแบบเวอร์เวอร์เกินไป
อ่า ออกแบบเวอร์เกินไปห้องนี้ใช่ไหม
เวอร์เกินไปตรงที่ว่าใช่ครับคอกนี้แหละแล้วพอไปดูข้ออื่นเนี่ยจะจะไม่ไม่กว้างขนาดนี้แล้วก็จะลดสเปคลงมา
อืม ครับผม
มันแคบลงเราก็คือพัฒนาไปเรื่อยๆเราแก้ไขข้อผิดพลาดที่เราเคยทำแล้วก็มันก็จะแต่ละข้อเนี่ยรางอาหารเนี่ยจะไม่จะไม่เหมือนกันเลยแต่ถ้าถ้าถ้าพาไปสังเกตดูนะ
ครับ อืม
แต่ละข้อรางอาหารน่ะจะคนละคนละแบบไปเลยเราก็จะมาเลือกเอาอีกทีหนึ่งว่าแบบไหนเนี่ยให้ผลดีกับเรามากที่สุดแล้วก็จะเปลี่ยนแบบนั้นทั้งหมด
ครับผม น้องแกบอกว่าออกแบบเวอร์เกินไปนะครับ ใหญ่เกินอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ไม่อันนี้ใหญ่เกินครับ
<laughs> ใหญ่เกิน
มันอันนี้มันมันมันกว้างเกินแล้วก็มันจะกินกินพื้นที่เยอะ
ครับผม
แต่รถรถมันก็วิ่งได้แต่มันเหลือที่ว่างเยอะแต่คอกอื่นๆมันก็จะพอดีพอดี
อืมครับ
คอกคอกนี้กับคอกทางนู้นเนี่ยจะขนาดเท่ากันเลยส่วนคุณฝั่งนี้
ชมไปเรื่อยๆนะครับผม มีอยู่หลายคอกมากเลยฝั่งนี้ฝั่งนู้นเป็นฟาร์มวัวต้นแบบของจังหวัดสุรินทร์เลย ผมพูดได้เต็มปากเลย การดูแลอะไรคือสุดหมด
แต่แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้เข้ามาชมฟาร์มครับเพราะยังไม่เรียบร้อย
ครับผม ยังไม่เรียบร้อยใช่ไหม
<laughs> ยังไม่เรียบร้อยครับ
ขอบคุณคุณน้องมากเลยที่ให้มาถ่าย โอ้โห
เพราะว่ายังยังยังตั้งคอกยังไม่เสร็จ
เป็นเกียรติมาก เพราะว่าปกติไม่เคยได้ให้มาถ่ายเลยใช่ไหม
ไม่ไม่เคย
เดี๋ยวพามาดูลูกวัวนะครับ นี่มาดูคอกฝั่งนี้
อันนี้ก็เป็นคอกเตรียมคลอดเนาะ
คอกเตรียมคลอด
ที่ผมเคยอธิบายไปเมื่อคลิปที่แล้วก็อายุครรภ์ประมาณเจ็ดแปดเดือนก็จะแม่ก็จะย้ายมาอยู่ล็อกนี้
ครับผม
ตัวล็อกตัวล็อกตัวล็อก
อืม
พอลูกเขาอายุประมาณสักสองถึงสามสัปดาห์เนี่ย
ครับ
เราก็จะปล่อยให้เขาอยู่รวมกัน
ครับ
ก่อนที่จะย้ายไปอยู่คอกฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นอีก
ก็คือเป็นคอกรวมแม่ลูกอ่อน
ครับ อืม
ด้วยกัน
ครับผม
ครับผม
ในคอกนี้ประมาณกี่ตัวครับในนี้เลย
สามสิบห้าสามสิบห้าตัวรวมรวมพ่อพันธุ์หนึ่งตัว
สามสิบห้าตัวในนี้ ครับผม โอ้โห ไปดูด้านนี้ก็ได้ครับ คอกนี้คือความต่างก็คือจะแคบกว่า
มันมันจะแคบกว่านะครับที่สังเกตเดี๋ยวตรง
ครับผม
ทางรถเดินเนี่ยมันมันจะแคบกว่าทางเยอะเลย
อืม ครับผม โอ้ สวยมากครับ เป็นภาพที่สวยมากตรงนี้ครับ โอ้โห อลังการมาก แม่พันธุ์คือไม่ปล่อยเลยใช่ไหมครับ
อ่าช่วงนี้ยังไม่ได้ปล่อยครับเพราะว่ามันมันยังมีฟางอยู่อยู่ใน
ยังมีฟางอยู่
ในโกดังเดี๋ยววัวมันไปเล่นก็เลยอยู่แต่ในคอกก่อนแต่ว่าถ้าเราเคลียร์ฟางตรงนี้กับตรงนู้นหมดเราก็จะปล่อยน่าจะเนี่ยครับลูกวัว
อ๋อ อืม ดูลูกวัวนะครับ เป็นฟาร์มเลี้ยงตั้งแต่แม่พันธุ์ยันลูกวัวแบบโคตรดีอ่ะ ชมได้เลยครับ
พ่อพันธุ์นอนเคี้ยวเอื้องอยู่ตรงนู้น
พ่อพันธุ์จะนอนอยู่ฝั่งนู้น
มันนอนเคี้ยว
อันนี้คือพ่อพันธุ์ต้นแบบเลย เดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบีฟมาสเตอร์สายพันธุ์แท้นะครับ นอนอยู่นู่นครับ นู่น นอนอยู่กับลูกๆด้วย เห็นไหม นี่ครับ โห
ที่เห็นลูกๆเนี่ยก็ลูกเขาทั้งหมดนั่นแหละครับ
ลูกเขาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ที่ที่ปีที่แล้วที่ผมเคยเคยบอกไว้ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวรอรอดูท้ายปี
ครับ
ก็คือมันจะให้ผลงานมาเนี่ยผลงานเขาเกือบทั้งหมดเลย
คำถามสำคัญเลยผมอยากจะถามว่าสำหรับเย็นเสมอฟาร์มเนี่ย ถ้าเป็นเกษตรกรที่ไม่ได้มีทุนต้องคุยตามความเป็นจริงเนาะ
ครับผม
สามารถยึดตรงไหนจากเราทำต่อได้บ้าง
อ่าไม่มีทุนใช่ไหมครับ
อืม
เริ่มจากการเตรียมแปลงหญ้าดีกว่า
แปลงหญ้าดีกว่า
แปลงหญ้าก่อน
ครับผม
ถ้าถ้ามีพื้นที่มี
อืม
มีอะไรเงี้ยครับก็ทำแปลงหญ้าก่อนแล้วค่อยเอาวัวเข้ามาอาจจะเริ่มต้นสักสองสามตัวก่อนก็ได้แล้วค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆก็ได้ครับสายพันธุ์แปลงกัสที่เพิ่งเพิ่งได้มาจากงานบุรีรัมย์
ครับ ครับ อืม งาน อ๋อ ครับ
ตัวเนี้ยครับก็เอาจะเอามาไว้คุมฝูงเนี่ยพวกตัวเมียที่อยู่ฝั่งนู้นที่ผมเคยบอก
ครับผม อ๋ออยู่ฝั่งนู้นนะครับ
กำลังจะเริ่มจะเริ่มทำ
ครับ
ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นพ่อพันธุ์ก็เขายังไม่พร้อมที่จะผสมเพราะว่าอายุเขายังน้อยอยู่
ครับผม
ก็คือจะเลี้ยงไปพร้อมๆกับพวกนั้นนั่นแหละ
ครับ
แต่พอเขาได้ที่แล้วก็จะเราก็จะเอาเขาเข้าไปคุมฝูง
อืม ตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุประมาณหนึ่งปีหกเดือนละ
หนึ่งปีโอ้โห นี่ครับ จะเปลี่ยนเป็นสายดำนะครับ นี่ผมมาเจอวัวไอเวฟตั้งแต่แรกๆเลยใช่ไหมครับตรงนี้
พวกนี้ครับสามสามตัวนี้
นี่ครับ เมื่อปีที่แล้วชุดนี้เลย
ครับตัวนี้แหละครับวาย
นี่คือ
บี เอส ลูกของบีมาสเตอร์สายพันธุ์แท้
ครับ อันนี้เป็นลูกของบีมาสเตอร์สายพันธุ์แท้นะครับ เป็นวัวไอเวฟนะครับ นี่ครับ โอ้สวยทุกตัว แต่ขอย้ำว่าไม่ได้ปล่อยนะครับ
<laughs> ไม่ปล่อย
อ่าไม่ได้ปล่อยนะครับ อืม ไปดูทางนู้นได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเราใช้ขี้วัวในในแปลงในแปลงหญ้าเราเองด้วยเนาะ
ครับ
ขายก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะจะใช้ในแปลงหญ้าด้วยเพราะว่าเอาไปโรยหลังจากเราตัดเสร็จแล้วก็เอาเนี่ยที่ไปโรยในแปลงหญ้าให้มันเป็นปุ๋ยอาจจะเสริมปุ๋ยเคมีด้วยบางส่วนเพื่อให้หญ้าเนี่ยมันโตเร็วให้มันตัดทันกับวัวในปริมาณขนาดนี้
ครับ อืม ครับ อันนี้จะเป็นคอกใหม่ใช่ไหมครับตรงนี้
อันนี้เป็นข้อใหม่เพิ่งเสร็จเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้ว
โอ้โห เพิ่งทำเสร็จเมื่อประมาณสามเดือนนะครับ
มาสิ้นปีแล้วครับ
ถามถึงงบได้ไหมครับ ประมาณเท่าไหร่กับคอกกว้างขนาดนี้
ประมาณล้านกว่าๆครับ
ล้านกว่าๆนะครับ โอ้โห เอฟ ซี ดูครับ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมดใช่ไหมครับ
อ่าโซลาร์เซลล์ไม่ได้ใช้ครับแล้วก็จะมี timer ตั้งเวลาเวลาปิดไฟเปิดไฟประมาณ
ครับผม
หกโมงก็จะเปิดไฟเองอัตโนมัติตอนเช้าประมาณหกโมงเช้าก็จะปิดไฟเองอัตโนมัติ
ครับผม
เนี่ยพอลูกวัวเขาเนี่ยอายุประมาณ
อืม
สองสามอาทิตย์แล้ว
ครับ
เราก็จะย้ายเขาเนี่ย
มาอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนู้นน่ะมาอยู่ฝั่งนี้รวมกันทั้งหมด
ครับผม
แล้วก็จะเลี้ยงให้อาหารเสริมลูกวัวจะอยู่ช่องฝั่งนู้นแต่ผมเดินพาไปเดินไปดู
อ่ะ ครับผม โอ้โห ครับ อยากให้อธิบายตรงนี้สักหน่อยครับ ความแตกต่างของเหล็กตรงนี้ครับ
อ่ะ
ข้างหน้าเนี่ย
คือตอนที่ออกแบบเนี่ย
อืม
คืออยากอยากจะรู้ว่ามันมีมันมีข้อดีหรือข้อเสียต่างกันซึ่งอันเนี้ยผมเห็นข้อเสียแล้ว
ครับ
ตรงที่ว่าวัวเนี่ยเขาจะเอาขาออกมาข้างนอกได้แล้วเวลาอาหารเนี่ยก็จะมีเศษก้อนที่เขาที่ติดมากับกีบเขา
อ๋อ ครับผม
แต่ข้ออื่นจะไม่มี
ข้ออื่นจะไม่มี
เพราะว่าถ้ามันออกไม่ได้มันมันติดติดหน้าอกเขา
อ่า
แต่ตอนนี้มันไม่ติดมันบางทีมันกลัวมันก็เอาขายื่นออกมาข้างนอก
ครับ
ทำให้เนี่ยตอนทุกเช้าเช้าเนี่ยก็จะมีเศษขี้เศษอะไรอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหากับวัวหรอกเขาก็กินได้ปกติ
ครับผม
แต่มันจะลำบากคนเก็บ เพราะเราต้องโกยมาเก็บแล้วก็โยนเข้าไปข้างในคอกเลย
อืม ผมถามหน่อยว่าจุดแข็งของเย็นเสมอฟาร์มคืออะไรครับ ที่เลี้ยงวัวได้เยอะขนาดเนี้ย การบริหารจัดการไหม
การบริหารจัดการด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็หนึ่งเลยคือเราอยู่ใกล้แหล่งน้ำการอยู่ใกล้แหล่งน้ำเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่เราเวลาเราปลูกหญ้าเรามีน้ำให้หญ้าตลอดแล้ว
อืม
เรามีหญ้าให้วัวกินตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นตอนช่วงหน้าแล้ง
ครับผม อืม
ก็มีหญ้าให้วัว
ครับ
หน้าฝนผมก็มีหญ้าให้วัวหน้าหนาวผมก็มีหญ้าให้วัว
โอ้โหครับผม
ประมาณนั้น อาจจะยังไม่ไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็ใครที่อยากจะเอาไปทำตามหรือเอาไป
ครับผม
adapt ใช้กับฟาร์มตัวเองก็ดูคลิปนี้ได้เลย
งั้นผมถามอันนี้ ถือว่าพอใจยังในตอนนี้
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม พัฒนาการของฟาร์ม
ยังอยู่ในขั้นที่ยังไม่ไม่พอใจพอสมควรเพราะว่าเรายังจัดการแปลงหญ้าได้ไม่ดีพอ เราอาจจะต้องเสริมแปลงหญ้าที่อื่นเพิ่มเพราะว่าเราเสริมเพื่อรองรับปริมาณวัวที่มันจะเพิ่มขึ้นในอนาคตอีกทีหนึ่งปีนี้ทั้งหมดห้าพันกว่าก้อนได้
อ๋อ โอ้ห้าพันกว่าก้อน พอไหมครับ
ไม่พอครับอาจจะต้องเสริมฟางของนาปังเพิ่ม
อ๋อครับ อ๋อนี่คอกตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยเขาจะเป็นห้องห้องลอดให้ลูกวัวเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยพี่จะเห็น
อ๋อ นี่นี่ช่องลอดตรงนี้
ห้องลอดให้ลูกวัวเนี่ยเขาเดินเข้ามาเขาจะเดินเข้ามากินอาหารข้นกินอาหารเสริม
ครับ อ๋อ ครับผม
ตรงนี้โดยที่แม่แม่วัวเขาจะไม่มาแย่ง
อืม
เพราะว่าแม่วัวเข้ามาไม่ได้เข้าได้เฉพาะลูกวัว
ครับผม ทำไมต้องทำแบบนี้ครับ
ทำแบบนี้เพื่อที่เราจะเสริมอาหารให้ลูกวัว ให้มันมีอาหารสารอาหารที่มันเพียงพอ
ครับ
กับความต้องการของลูกวัวในแต่ละตัวเนาะเพราะว่าบางบางทีเราเราโรยอาหารตอนเช้าเนี่ย
อืม
เราก็จะให้ทั้งแม่ด้วยให้ทั้งลูกด้วย
ครับ
แต่ว่าถ้าให้เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยบางทีลูกวัวมันกินได้ไม่เยอะหรอกมันกินไม่ทันแม่มันหรอก
อืม กินไม่ทัน
เลยก็เลยต้องแยกให้ลูกวัวเข้ามากินในบริเวณนี้ทั้งหมดเลย
ครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม
เป็นอาหารเสริมให้เขาเล็กๆน้อยๆ
เดี๋ยวจะพาไปที่สุดท้ายครับผม อยู่ด้านหน้านะครับ ข้อดีก็คืออยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ อ่างอำปึลนะครับผม อยู่ฝั่งโน้น
อ่าตรงที่ไถนาตัวนี้จะจะปลูกหญ้ากินนีก่อน ตัดไม่ตัดให้ลูกวัวทาน
ครับผม
ก็คือเพราะว่าเราเราเพิ่งถมถมที่ไปเดี๋ยวถ้ามันตั้งคอกเลยเดี๋ยวดินมันจะยุบ
อืม
หลังจากหน้าฝนเราก็เลยจะปลูกหญ้าก่อนสักรุ่นสองรุ่นสามรุ่น
ครับ
พอถึงเวลาพอดินมันมันเซ็ตตัวแล้วก็ค่อยตั้งคอก
อันนี้จะต่อเติมเป็นที่สุดท้ายไหม
อันนี้เป็นคอกวัวขุนครับตรงนี้
คอกวัวขุดนะครับตรงนี้
แล้วก็จะย้ายตัวผู้ทั้งหมดเข้ามาอยู่ตรงนี้โซนโซนทางนี้จะเป็นแม่วัวทั้งหมดเลย
อ๋อ โอ้โห สุดยอด
โดยเฉพาะตัวผู้
อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ อัน
ด้านหน้าตัวนี้พวกนี้ทั้งหมดสิบหกตัว
ครับ
จะทำฝากย้ายฝากตัวอ่อน
โอ้โหครับ
ของแม่วัวแบงกัสซึ่ง
อันนี้คือกำแพงแสนทั้งหมดใช่ไหมครับ
อันนี้คือกำแพงแสนทั้งหมดเลย
โอ้โห
สิบหกตัว มันมีใช้ได้อยู่สิบสี่ตัวเพราะว่ามันมีตัวที่มันเป็นหมันอยู่สองตัว
เป็นหมันนี่ทำไมถึงเป็นหมันครับ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะได้รับจากเขามาคือหมอเขามาตรวจเนี่ยมาอัลตราซาวด์ดูก็บอกว่ามันเป็นหมัน
อืม โอ้โห นี่ครับ
ไม่ไม่สามารถผสมได้
ไม่สามารถผสมได้ อ๋อ แล้วเราจะทำยังไงกับตัวนั้น
ก็อาจจะต้องขุนขาย
ต้องขุนขาย
ในอนาคตครับ
ครับผม นี่เป็นชุดลูกกำแพงแสนทั้งหมด แล้วก็จะทำ ไอ วี เอฟ ทั้งหมดเลยนะครับ ย้ายฝังตัวอ่อน
มันมันจะมีตัวตรงนั้นที่ผมยังไม่ได้พาไปดูมันจะจะไปเจาะไข่
จะไปเจาะไข่ด้วย
ใช่ครับเป็นแม่แม่บล็อกเรียกไม่เรียกว่าอะไรเป็นแม่เป็นแม่ตัวรับ
ครับผม อืม
นะครับไปเจาะไข่เก็บไว้แล้วก็เอาน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ดีๆมาใส่ แล้วก็เอามาฝากไอ้พวกนี้แหละ
ครับ
ทั้งหมด
โอ้โห
ครับผม
ชื่นชมเลยนะผมสุดยอดเลย อายุเท่าไหร่ครับปีนี้ขออภัย
ยี่สิบหกปีครับเพิ่งยี่สิบหกปีเมื่อเดือนมกราครับ
ยี่สิบหกปีนะครับดูครับ ความคิดไกลมาก
เราก็ต้องสู้ไปด้วยกันเนาะเพราะว่า ราคาวัวในตอนนี้มันอาจจะยังไม่โอเคเท่าไหร่แต่ผมว่าในอนาคตเนี่ย อันใกล้ก็ราคาก็อาจจะดีขึ้นมาบ้าง
ครับผม
เพราะว่าเห็นได้ข่าวว่าเวียดนามกำลังตีตลาดในในไทยเยอะเลย
ครับผม
ก็อาจอาจจะเป็นไปได้ที่วัวราคาจะกระเถิบขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ครับ
ประมาณนั้นครับ
ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
ศูนย์เก้าศูนย์ครับหนึ่งแปดหกสองหนึ่งห้าหนึ่งครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณเย็นเสมอฟาร์มมากเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณน้องมากเลยครับ ขอบคุณครับแบงกัสใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้เป็นแบงค์ครับ
เป็นแบงกัสนะครับ ตัวนี้จะทำอะไรกับเขาครับ
ตัวนี้จะเอาไปเจาะไข่
เอาไปเจาะไข่
ครับ ทำย้ายฝากตัวอ่อน
โอ้โห
เอกอาทิตย์หน้าเขาก็จะมารับมารับตัวไป
อ๋อที่หน้าเลย
ใช่ครับอาทิตย์หน้า
อืมขายยังไงครับ
ตัวนี้ไม่ไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขายด้วย
ไม่ได้ขายครับเก็บไว้ทำพันธุ์
หมายถึงไข่เขาก็ขายไหม
ไม่ไม่ขายครับเก็บไว้ใช้เพราะว่ามันยังมีแม่ตัวรับที่ผมบอกไปอยู่ก่อนหน้านั้น
ไม่ขายเหมือนกัน โอ้โห ผมบอกจริงว่าน้องเขาแทบจะไม่ขายวัวเลยนะ เป็นสายเลี้ยงจริง
ทำ
ๆ
ทำไม่ได้ตั้งตั้งเป้าของตัวเองก่อนแล้วก็ ค่อยปล่อย
คือน้องเขาจะตั้งเป้าว่าอยากได้วัวกี่ตัวนะครับผมแล้วก็จะบีดลูกวัวให้ได้แบบนั้น แต่จะไม่ขายวัวก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายเด็ดขาดนะครับ
ชื่อน้องแนนซี่
สวยมากเลยครับไอ้เป็นสายไหนครับตัวนี้
อันนี้เป็นแบงกัสสายเนื้อของน่าจะพ่อ พ่อแบ็คเพิร์ลว่าผมจำจำชื่อพ่อเขาไม่ได้ในในใบในใบเขามีอยู่
ครับผมโอ้
เป็นของ วี เอ็น ซี Farm
ตัวขนาดนี้นี่กี่เดือนแล้วครับ
ตัวขนาดนี้ประมาณปีเจ็ดปีแปดเดือนแล้วครับตอนนี้
ปีแปดเดือน
อายุจะสองปีแล้วตัวนี้
ครับผม อืม สวยมาก สวยมาก อนาคตนะครับผมเอาไปเจาะไข่นะครับ